ไป
นั่งรถไฟไปภูลมโล ชมซากุระแห่งเมืองไทย
4 ทุ่มตรงสถานีกลางบางซื่อไป
ผมนั่งรถไฟกรุงเทพพิษณุโลก ขบวน 51 รอบเวลา 4 ทุ่มครึ่ง
4 ทุ่ม 20 นาทีขึ้นรถไฟกันทุกคน ไป ตี 5:20 นาทีสถานีพิษณุโลก ไป
แล้วไปเช่ามอเตอร์ไซค์วันละ 450 ร้านอยู่ข้างๆกับสถานีรถไฟ โอ้โห สะดวกมากๆเลย จากตัวเมืองเดินทางมาที่อุทยานภูหินร่องกล้า ประมาณ 2-3 ชั่วโมง ผมแวะคาเฟ่ 399 ไวท์เฮาส์อยู่ตำบลหนองกระเท้า ถนนหมายเลข 2013 ก่อนถึง 3 แยกที่เลี้ยวซ้ายไปทางอุทยาน ผมสั่งเพียวมัทฉะดื่มเติมพลังซะหน่อย อ้าย ชื่นใจ
ลุยกันต่อทุกคน อีกนิดเดียวก็ใกล้จะถึงแล้ว ไป 10 โมงครึ่งหน้าทางเข้าอุทยาน ไป
ค่าเข้าอุทยาน คนละ 40 มอไซค์ 20 รถยนต์ 30 บาทนะ
11 โมงครึ่งทุ่งดอกกระดาษ ไป
ก่อนเดินทางไปบ้านร่องกล้า อย่าลืมมาถ่ายรูปกับดอกกระดาษสวยๆนะทุกคน ดอกที่คล้ายเหมือนกับไม่ใช่ดอกไม้ แต่มันคือดอกไม้นะ
เที่ยงครึ่งโรงเรียนการเมืองการทหาร ไป
โรงเรียนการเมืองการทหาร อดีตเคยเป็นสถานที่สำหรับให้การศึกษาตามแนวทางของลัทธิคอมมิวนิสต์ภายในเป็นบ้านหลังเล็กๆ มีทั้งหมด 31 หลัง บางหลังเริ่มผุพัง เพราะถูกปล่อยให้ร้าง หลังจากมวลชนเข้ามอบตัว และอีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่ก็คือใบเมเปิลสีแดงที่ร่วงหล่นเรียงรายตามพื้น แต่ต้องมาช่วงต้นของเดือนมกราคมนะ
บ่าย 2 โมงบ้านร่องกล้า ไป
ผมพักที่ภูลมโลไทยแลนด์คืนละ 1,500 หลังจากเก็บสัมภาระเสร็จ 5 โมงเย็น ผมเดินทางมาที่วัดป่าภูหินร่องกล้า จุดชมวิวหมู่บ้านที่ถูกล้อมรอบไปด้วยหุบเขา และต้นพญาเสือโคร่งที่ปกคลุมไปทั่วหมู่บ้าน เป็นภาพที่งดงาม คล้ายหมู่บ้านชนบทในญี่ปุ่น วันที่ 2 ผมนั่งรถยนต์จากศูนย์บริการนักท่องเที่ยว เดินทางไปที่ภูลมโล เพื่อชมแสงแรกของวัน พร้อมกับความงดงามของดอกพญาเสือโคร่งที่บานสะพรั่ง โอ้ ดูดิทุกคน สวยงามมากๆเลย ดอกพญาเสือโคร่งที่ภูลมโล จะบานสะพรั่งเต็มที่ประมาณกลางเดือนถึงปลายเดือนมกราคม จนถึงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศของแต่ละปี มีข้อสงสัยหรือคำถาม สามารถพิมพ์คอมเมนต์ได้เลย
4 ทุ่มครึ่งรอรถไฟขบวน 52 รอบ 5 ทุ่ม แล้วกลับกรุงเทพกัน